บุคลากรจากโรงเรียนนางรองทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่ง ครับในขณะนี้ครับขบวน พาเหรดจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา บุรีรัมย์เขตหนึ่งครับ กำลังเดินผ่านกองอำนวยการ
บอกเด็กหน่อยจะดื้อๆนะ
ครับเขตหนึ่งครับงานได้ผลคนมีความสุขครับ สโลแกนนะครับ ไม่ทราบว่าลูกใครครับนั่งอยู่บนรถถือลูกโป่งหนาวนะครับหนาว <laughs> อ๋อมีตั้งแต่อนุบาลนะครับอนุบาล ประถมมัธยม <laughs> อนุบาลนะครับอยู่บนรถประถมแล้วก็มัธยมแล้วก็อุดมนะครับ